โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ของพวกเราสภานักเรียนโรงเรียนนางรองครับวันนี้พวกเราจะพาไปดูวิธีการลดขยะพลาสติกในแบบของพวกเราครับขอเชิญไปรับชมกันได้เลยครับ
มิวเดินมา
โอเคครับก็ตามที่เห็นเมื่อกี้นะครับว่าโรงเรียนของเรามีการซื้อขวดน้ำและกินทิ้งขยะไว้เป็นจำนวนมากซึ่งทำให้โรงเรียนสกปรกและเป็นมลพิษต่อสังคม ทางสภานักเรียนโรงเรียนนางรองจึงคิดว่าจะนำขวดน้ำไปรีไซเคิลเป็นถังขยะพลาสติกอีกทีครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ขวดมามากพอแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยครับผม วัสดุอุปกรณ์ในการทำถังขยะพลาสติกรีไซเคิลมีอะไรบ้างครับ
ก็อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ก็จะมีลวดครีม กาวร้อน เกลือ ปูน กาว แล้วก็เชื้อเพลิงที่เราไม่ใช้แล้วค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำถังขยะพลาสติกต่อกันเลย วิธีการทำและวิธีและขั้นตอนการทำมีอะไรบ้าง
ก็มีทำเป็นกาวนะคะ มันมีที่ของแล้วก็มีของแห้งและของเหลวนะคะ แล้วส่วนที่เป็นลวด เจาะรูที่ขวดแล้วก็เอาลวดสอดเข้าไปแล้วก็สอดไป
โอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังข้อดีข้อเสียของการทำถังขยะจากขวดพลาสติกกันครับ ข้อดีข้อเสียของการทำกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างครับ
ข้อดีนะครับก็คือช่วยลดปริมาณขยะในโรงเรียนนะครับและนำมารีไซเคิลให้เกิดประโยชน์นะครับ ข้อเสียก็คืออาจจะไม่ทนทานเท่าถังขยะพลาสติกธรรมดาทั่วไปครับ
โอเคครับต่อไปเราไปดูความรู้สึกของเพื่อนๆที่ได้ทำกิจกรรมนี้กันครับ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกที่มีกับการทำกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ถ้าเป็นความรู้สึกจริงๆคือถ้ามองเห็นโดยตาเปล่าคือเพื่อนๆทำงานอย่างเป็นระบบหมู่มากแล้วก็การทำงานเป็นทีมถือว่าดีมากๆเลยที่ถึงแม้จะอาจจะมีปากเสียงกันเล็กน้อยแต่สุดท้ายงานเราก็ลงตัวแล้วก็เสร็จมาเป็นรูปร่างที่สามารถจับต้องได้
โอเคครับต่อไปเราจะพาไปดูผลงานของพวกเราที่ได้ทำออกมาเป็นชิ้นนะครับ โอเคครับนี่ก็คือถังขยะที่พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนนางรองได้จัดทำขึ้นมานะครับ เพื่อลดพลาสติกในโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะสามารถใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างครับ โอเคครับนี่ก็คือประโยชน์จากถังขยะจากขวดพลาสติกที่เราได้ทำกันขึ้นมานะครับ
Only One Earth Care and Share.